10 วิธีหาผลไม้ปีศาจใน Grand Piece Online อัปเดตล่าสุด จะมีวิธีไหนกันบ้างก็ไปดูกันเลย Let's go.
ฮ่าช่วงนี้จะเติม Robux ก็มีแต่ร้านแพงๆตังค์ก็ไม่ค่อยมี มันจะมีร้านไหนที่เติมถูกๆบ้างนะ
นี่เลย Bubble Shop มีบริการเติม Robux ในราคาที่ย่อมเยา และยังมีบริการเติม game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย เช่น bloxfruit Anime Vanguard King Legacy และอื่นๆอีกมากมาย
แต่ช่วงนี้ขี้เกียจฟาร์มอะ
ไม่ต้องห่วง เพราะร้าน Bubble Shop มีบริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกทั้งยังมีรหัสไก่ตัน map blox fruit King Legacy Anime Vanguard และ map อื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเพจ Bubble Shop Store และเว็บไซต์ Bubble Shop ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ วิธีที่ 1 ผลเกิด โดยผลไม้ปีศาจเนี่ยจะมีโอกาสเกิดตามใต้ต้นไม้ทุกๆ 30-60 นาที หลังจากที่เปิดเซิร์ฟ แต่ถ้าไม่มีใครเก็บภายในเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยผลก็จะหายไป ส่วนวิธีตามหาผลไม้ปีศาจเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมี game pass All Seeing Eye game pass นี้จะแจ้งเตือนเวลาที่ผลเกิด และจะบอกตำแหน่งกับจุดที่ผลเกิด แถมยังบอกด้วยว่าเป็นผลอะไร แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็จะต้องหาเองและคำนวณเวลาเอง แต่มีอีกวิธีหนึ่งสำหรับสายฟรีก็คือการใส่โค้ด แต่การใส่โค้ดเนี่ยมันแค่จะแจ้งเตือนกับบอกตำแหน่งเท่านั้นนะครับ วิธีที่ 2 Battle Royale วิธีนี้นะครับเราจะต้องเล่น Battle Royale ให้ได้ที่ 1 ถึงจะได้กล่อง Legend แต่ถ้าเราเล่นเป็นทีมแล้วทีมเราได้ที่ 1 เนี่ย คนที่ MVP เท่านั้นนะครับ ถึงจะได้กล่องระดับ Legend ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็จะได้แค่กล่องระดับ Rare วิธีที่ 3 Battle Pass โดยวิธีนี้เนี่ยเราจะต้องเล่น Battle Royale เพื่อสะสมคะแนนและปลดล็อกของรางวัลไปเรื่อยๆ ซึ่งก็จะมีกล่องผลไม้ปีศาจในแต่ละระดับเป็นรางวัล และไอเทมอื่นๆอีกมากมาย วิธีที่ 4 ฟาร์มเรือ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการหาผลแล้วนะครับ แต่จะใช้ดวงและระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ ในการ drop ผลของวิธีนี้เนี่ยเราจะต้องตีคนขับเรือนะ ต้องเป็นคนขับเรือเท่านั้นนะครับ ซึ่งเรือเล็กเนี่ยก็จะมีโอกาส drop ที่ 1% และเรือใหญ่ 2% นะครับ ยิ่งค่าหัวเราเยอะนะครับ เรือก็จะยิ่งมาเยอะเนาะ และวิธีนี้เนี่ยก็ยังได้ค่าหัวอีก วิธีที่ 5 ลงดัน การลงดันเนี่ยเป็นวิธีที่ผู้เล่นเก่าๆเนี่ยใช้หาผลกันเยอะมาก โดยวิธีลงดันนะครับเราจะต้องลงให้ถึง wave 25 เนาะ ซึ่งจะการันตี drop ผลให้เราเลยนะครับ ยิ่งเราลงหลายๆ wave เนี่ยก็จะยิ่งมีโอกาสได้ผลระดับสูงอีกด้วยนะครับ และถ้าเราลงถึง wave 50 ขึ้นไปเนี่ย rate ของการ drop ผลก็จะข้ามไปเป็นระดับ rare หรือสูงกว่านั้นเลยนะครับ แน่แน่ลืมอะไรหรือเปล่าครับคนดู กดไลค์อ่ะ กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ดูแล้วเนี่ยไม่กดกันเลยนะ ผมจะเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะครับ ถ้าสงสารผมเนี่ยก็กดไลค์ตอนนี้เลยนะครับ กดแล้วใช่ไหมทุกคน ไปละบิดโทษ วิธีที่ 6 ตีคาเคน โดยการตีคาเคนหรือเจ้าทะเลเนี่ยจะมีโอกาส drop ผลที่ 1%แต่ถ้าเป็น Great Kraken เนี่ยจะการันตี drop ผลสำหรับคนที่ทำ damage เยอะที่สุด ส่วนตัวเนี่ยเป็นวิธีที่ผมชอบมาก เพราะได้ทั้งผล เลเวล และก็ไอเทมอื่นๆอีกมากมาย วิธีที่ 7 แข่งการู วิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการที่ผมไม่แน่ใจว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ และก็ไม่แนะนำให้ใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปแข่งการู หรือว่าเอาตัวไอเป็ดนั่นนะเอาไปลงแข่งชนะให้ได้ที่ 1 นะครับ แถมโอกาส drop ผลของมันเนี่ยก็แค่ 0.1% เท่านั้นนะครับ วิธีที่ 8 ตีโรงงาน โดยหลักการ drop ผลของวิธีนี้นะครับ ก็จะเป็นตีไอดอลใหญ่ๆของโรงงาน stage สุดท้าย ให้ได้อันดับไม่เกินที่ 10 นะครับ ซึ่งก็จะการันตี drop ผลไม้ปีศาจ ส่วนผู้เล่นอื่นถ้าทำ damage ถึง 5%เนี่ยก็จะสุ่ม drop และผู้เล่นอันดับ 1-3 เนี่ยก็จะมีโอกาส drop ผล legend คูณ 2 ด้วยนะครับ วิธีที่ 9 ลงคอลอสเซียม วิธีนี้นะครับเราจะต้องลง raid คอลอสเซียมให้ได้อันดับ 1-3 นะครับเพราะจะการันตีโอกาส drop ผลนะ และจะคูณ 2 โอกาส drop ผลระดับ legend หรือสูงกว่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ทำ damage ถึง 5%ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีโอกาส drop ผลที่ 5%นะ วิธีที่ 10 trade ของ วิธีนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่เรานะครับเอาของไปแลกกับผู้เล่นคนอื่นนะ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่าเขาจะแลกกับเราหรือเปล่า แล้วก็ขึ้นอยู่กับของที่เราแลกด้วยนะ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคือทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีโอกาส drop ผลโลเกียคูณ2และเราก็สามารถใช้กับ game pass All Seeing Eye ที่มีโลเกียคูณ2ได้เหมือนกันทำให้เพิ่มเป็นคูณ4แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละบางคนนะครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีข้อมูลที่ละเอียดมากนะครับหรืออาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดก็ขออภัยกันด้วยนะครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปละบิดโทษ